มาปาดมาแล้วเฮ้ยเบิร์ดใส่ขวาโอ้โห ว่า ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาละครับมาดูบอลย้อนหล่นมาพาบอลแหวกมาแล้วก็เรียบร้อยครับเอาละครับมา คิกอินเข้ามาตีบิดมาแล้วก็เรียบร้อยครับประตูที่2มาแล้วครับที่มาเท้ายังไหวอยู่แล้วครับผู้รักษาประตู ออกยังไงครับจังหวะนี้ทุ่มมาก็ยังรับเอาไว้ได้ เอาละครับให้บอลมาตรงกลางพลิกหนีมาได้ให้มาที่เจ้าเบิร์ดครับหมายเลข22ตีซ้ายเรียบ เลยโขกยาวๆมาก็โขกทิ้งออกมาได้แล้วครับมา เอาละคิกอินอีกครั้งแล้วครับ ดูครับ99ครับ เรียบ อาตาดครับได้คิกอินเข้ามา เอาแล้ว ให้มา ตันตรงนี้ใส่ขวาเรียบร้อยครับโอ้มาเล่นจังหวะนี้ครับเป็น22เอาแล้วได้บอลไม้พาบอลแหวกมาโดนดักได้แล้วมาดูครับกีฬาตราดปิดมาแล้วใส่ขวามาปัดทิ้งออกไป โอ้โหโอ่งมาลูกนี้วุย คิกอินก็มาอีกครั้งแล้วครับสำหรับเรียบ เลยเอาแล้วครับตามตีเสมอ มาฝั่งพุทธศิลป์อย่างเดียวแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับมาดูจังหวะนี้ครับของทางด้านกีฬาตราดเป็นคิกอินครับจากด้านข้างครับเข้ามาครับ เล่นมาซ้ายขวาเรียบร้อยครับ เอาดูเล่นยังไงครับจากผู้รักษาประตูครับขว้างยาวๆขึ้นมายังได้บอลอยู่ครับกีฬาตราดให้มาตรงกลางไม่ดีเสียแล้ว แล้วก็ฟาวล์